สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับ พบกันอีกครั้งกับมหาพงษ์โซล่าเซลล์นะครับ กับโครงการสร้างบ้านขายนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬชื่อว่าบ้านเสกสุขโฮมนะครับ เราเน้นเรื่อง อา ลูกค้าที่ซื้อบ้านกับโครงการบ้านเสกสุขโฮมนะครับ อยู่แล้วมีความสุขนะครับ ไม่เป็นภาระเรื่องค่าไฟฟ้านะครับ เราจะ support ในเรื่องค่าไฟฟ้านะครับ โดยการติดตั้งระบบ โซล่าเซลล์ให้กับลูกค้านะครับ ที่ ซื้อบ้านกับ บ้านเสกสุขโฮม จังหวัดบึงกาฬนะครับ ติดระบบ on grid ไปเลยนะครับ สาม กิโลวัตต์นะครับ ช่วยลดค่าไฟได้ ชัวร์ๆนะครับผม ค่าไฟแต่ละเดือนจิ๊บๆนะครับ ไม่เป็นภาระเรื่องค่าไฟในระยะยาวๆนะครับ ใช้กันยาวๆเลยนะครับ สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับผม กับระบบโซล่าเซลล์ แถมฟรีนะครับให้กับลูกค้าที่ซื้อบ้านเสกสุขโฮม จังหวัดบึงกาฬนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเข้าไปชม บ้านของฝรั่งนะครับ บ้านของฝรั่งที่ออสเตรเลียนะครับว่า บ้านเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมมี ห้องกี่ห้องนะครับ แล้ว ตัวบ้านเป็นยังไงภายในเป็นยังไงนะครับผมโอเค อ่านี่จะเป็นด้านหน้านะครับผมเป็นด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ บ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ บ้านชั้นเดียวเป็นบ้านฟาร์มนะครับ ของ ฝรั่งนะครับที่ออสเตรเลียนะครับ เป็นบ้านฟาร์ม มีสี่ห้องนอนนะครับสองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะครับ แล้วก็หนึ่งห้องรับแขกนะครับ ห้องซักล้างนะครับ อ่าตามไปดูเลย ประตูทางเข้าก็จะเป็นกระจกนะครับเป็นกระจกโครงเหล็กนะครับ เป็นโครงเหล็กรุ่นเก่าอยู่นะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับไม่ใช่อลูมิเนียม นะเป็นกระจกธรรมดานะครับ ไม่ใช่ temper นะครับ ไม่ใช่กระจกเจีย อ่าเข้าไปเลย เข้ามานี่เราก็จะเป็นครัวนะครับ อ่าฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ เข้ามานี่ก็ ทางเข้าก็จะเป็นครัวเลยนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ แล้วก็ตู้แขวนนะครับสำหรับเก็บ กาแฟกาแฟนะครับ ก็จะมีซิงค์ล้างจานนะครับ มีที่เก็บ ช้อนส้อมตะเกียบนะครับ เป็นลิ้นชักนะครับ ข้างล่างก็จะเก็บถ้วยเก็บชามนะครับ มีตู้แขวนนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ มีเตาไฟฟ้า เตาแก๊สนะครับ จากตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินเข้าสู่ห้องนอนนะครับทั้งหมดสี่ห้องนอนนะครับ ความกว้างของ ทางเดินนะครับเมตรยี่สิบเซนนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย พอเราเดินเข้ามานะครับหน้าบ้านขวามือก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกก็ไปดูเลยนะครับ นี่คือห้องรับแขกนะครับ ความกว้างห้องรับแขกประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตรห้าสิบนะครับ กว้างนะครับกว้างขวางพอสมควรนะครับโอโถงเลยนะฮะ แล้วก็จะมีบานช่องแสงบานกระจกนะครับมองออกไปดูไปชมสิ ชมวิวด้านหน้านะครับชมวิวด้านหน้าได้เลย ทัศนียภาพนะครับโล่งนะครับสวยงาม เนี่ยครับ เป็นบานกระจกใสนะครับ พิเศษนะมาดูมาดูว่า เนี่ย หน้าต่างบ้านเขานะครับ เป็นจะใช้แบบเป็นหมุนนะเนี่ยหมุนเข้านะ มันก็จะงับ ปิดเข้ามานะครับ ใช้แบบมือหมุนเอานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะ ล็อกเลยนะครับ ปิดแล้วก็ล็อก เวลาเปิดแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ ก็จะเปิดออก แต่บ้านเราก็จะเป็นบานกระทุ้งนะ บานกระทุ้งบานเปิดธรรมดาตัวนี้ก็ใช้หมุนเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ ออกจากห้องรับแขกตรงนี้นะครับก็ ไปชมเลย ก็จะเป็นห้องนอน จืบ นี่ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ถัดจากห้องนอนที่หนึ่ง ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ นะครับ ก็จะมี ช่องแสงมีกระจกเช่นกันนะครับ มองดูวิวชมวิวข้างนอกบ้านได้เลยสบายๆนะครับผม อ่านี่สวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟนะสวิตช์ไฟบ้านเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะ คล้ายๆจะเป็นสวิตช์รุ่นเก่าโบราณนะแต่ว่า บ้านเขาจะใช้อย่างนี้นะครับมันเล็กกระทัดรัดดี นะครับไม่เทอะทะนะ นี่จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้นะตู้เก็บของนะครับตู้เก็บของ หน้าห้องน้ำนะครับหน้าห้องน้ำ นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนนี้จะเป็นห้องนอน อีกห้องหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับผม ข้างในก็จะมีคนอยู่นะ อ่าเราไปดู ไปดูห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับเดินออกมาเป็นทางเดินนะครับ ก็จะออกสู่ประตูนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับ ตู้เก็บของนะครับ เห็นไหมฮะ ตู้เก็บของนะครับ ก็จะบิ้วเลยนะบิ้ว อันนี้ทางออกนะครับทางออกหลังบ้านนะครับ ก็จะไปหาโรงจอดรถนะครับตรงนี้ บ้านฝรั่งนะครับบ้านฟาร์มเขาจะไม่มีรั้วนะ ไม่มีรั้วนะครับ ปล่อยโล่งๆเลยนะครับสบายสบาย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องซักล้าง ห้องซักล้างนะครับ ก็มีซิงค์ สำหรับ ชำระล้าง สิ่งต่างๆนะเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ลงเครื่อง ถ้ามันสกปรกมากก็ซักตรงนั้นก่อนแล้วก็มาใส่เครื่องซักได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง นี่ห้องน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้นะห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ เล็กๆด้านบนนะครับด้านบน ก็จะเป็นที่เก็บของได้อีกนะครับเก็บของได้อีก เป็นมุมเป็นซอกนะครับ เก็บของได้อีกเยอะนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตู้บานไม้นะบานไม้เป็นบานเกล็ดไม้นะครับ สำหรับ ใส่ของ อ่าในเครื่องซักล้างอะไรต่างๆนะ เป็นผงซักฟอกเป็นน้ำยา ปรับผ้านุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่จะเก็บนะครับเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับ เป็นบานไม้นะครับเป็นตู้ไม้ เป็นบานเกล็ดนะบานเกล็ดไม้ ถ้าเราเดินมาจากเข้าหลังบ้านนะครับเข้าหลังบ้านปุ๊บเราเดินเข้ามาปุ๊บใช่ไหมฮะก็จะเป็นทางเดินตรงนี้ ขวามือนี่ก็จะเป็นเนี่ยเราก็เข้าไปครัวเลยนะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัว ปึ๊บนะครับ ออกไปด้านนอกนี่ก็จะเป็นหน้าบ้านแล้วนะครับประตูหน้าบ้าน เราก็ออกมานี่นะครับผม ออกมานี่ ผมว่ามันก็ง่ายนะ มันโอเค ครัวจะอยู่หน้าบ้านนะครับ ครัวอยู่หน้าบ้านไม่เหมือนครัวไทย ครัวไทยจะอยู่หลังบ้านเนาะ ดูบรรยากาศรอบนอกบ้านนะครับ นี่ตัวบ้านครับ เป็นบ้านขนาดสี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขกนะครับ หนึ่งห้องครัวนะครับ แล้วก็พื้นที่ซักล้าง ระบบไฟฟ้าเขานะฮะ เขาจะมีแผงโซล่าเซลล์ด้วยครับ บ้านฝรั่งเขาจะมีแผงโซล่าเซลล์เกือบจะทุกๆหลังนะ เขาใช้นะครับ เพื่อช่วยลดค่าไฟช่วยประหยัดค่าไฟนะครับ ทีนี้โครงการของเรานะบ้านเสกสุขโฮมนะครับ ผมมีความชำนาญเรื่องระบบโซล่าเซลล์อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเอาระบบโซล่าเซลล์เนี่ยเข้าไปแถมให้กับลูกค้านะครับ เพื่อช่วยลดภาระค่าไฟให้กับลูกค้านะครับ ที่ซื้อบ้านกับเสกสุขโฮมนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับผม ระบบโซล่าเซลล์นะครับ เป็น on grid นะครับ ตัวนี้เป็น on grid ขนาด ประมาณ พันวัตต์นะครับ แต่สำหรับโครงการบ้านเสกสุขโฮมนะครับ ก็จะแถมให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ สามกิโลวัตต์นะครับ เป็นระบบ on grid นะครับ เพื่อช่วยลดค่าไฟให้กับลูกค้านะครับ ไม่เป็นภาระค่าไฟนะครับ แอร์ทำงานอยู่นะ อันนี้จะเป็นตู้ไฟเขานะ ตู้ไฟฟึบนะฮะ ตู้ไฟจะอยู่ด้านนอกนะครับ ตู้ไฟอยู่ด้านนอก ก็ง่ายนะ ง่ายสำหรับว่าช่างมา service มาดูแลนะครับ เห็นไหมครับว่า solar on roof นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่จอดรถได้สองคันนะครับ ที่จอดรถสองคันนะครับ ก็จะเป็น ทางเข้าด้านหลังบ้านนะครับ ก็มานี่นะครับ นั่นนะครับ ทางเข้าหลังบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับผม ก็มองออกไปข้างนอกห้องนะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ กว้างขวางโล่งสบายตานะครับ ชมวิวทิวทัศน์ได้สบายๆครับ อ้าวยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ บ้านเสกสุขโฮมจังหวัดบึงกาฬนะครับผม ตอนนี้ทีมงานเรานะครับ ก็กำลัง จะเตรียมสิ่งต่างๆนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ สำหรับโครงการบ้านเสกสุขโฮมจังหวัดบึงกาฬนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับผมครับ สวัสดีครับ